แมรี่ไปเรียนสายมากแล้ว แต่เธอก็ยังคงต้องดูดี
Uh-huh.
นี่มันอะไรกันเนี่ย การประกวดนางงามอย่างนั้นหรือ น่าสนุกดีแฮะ ฉันไปประกวดบ้างดีกว่า เฮ้ยนี่เธอยังห่างไกลกับคำว่านางแบบอีกตั้งเยอะ และนี่ก็คือแซนดราสาวที่ฮอตที่สุดในมหาลัย เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันเห็นมันก่อนสองคนนี้ไม่เคยยอมแพ้ โชคดีที่มีแต่โปสเตอร์เท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ในครั้งนี้ นี่จะเป็นการต่อสู้ด้านแฟชั่นแบบจริงจังเลยเหรอ แซนด้ามาจากครอบครัวที่ร่ำรวยร่ำรวย
Oh.
เธอจะเตรียมพร้อมสำหรับการประกวดความงามด้วยทุกอย่างที่เธอมี โอ้โหยแต่เธอยังทำได้ไม่ดีมากนัก น่าโมโหเสียจริง
Hey, you.
แต่คุณเอลิก้ารู้ว่าจะต้องทำยังไง เมื่อเรียนจบคอร์สของเธอแล้วไกลๆก็เป็นนางแบบกันได้
Hmm.
ปัญหาก็คือการวางท่าทาง สิ่งนี้น่าจะช่วยได้ ไม้ถูพื้นมีประโยชน์จริงๆด้วยแฮะ กฎข้อแรกของการเดินแบบก็คือต้องยืดหลังให้ตรง
Yeah, right.
เยี่ยมมากเลยจ้าหนูน้อยเธอจะต้องชนะแน่ๆ
Yeah.
แมรี่ไม่มีเงินที่จะไปเรียนโรงเรียนสอนเดินแบบหรอก
Oh.
เธอก็แค่ทำงานพิเศษที่นี่หลังจากที่เลิกเรียน
Hmm?
และวันนี้เธอก็โชคดีสุดๆ
Uh-huh.
เธอทำตามที่ครูสอนทุกอย่าง แต่แล้วก็โดนครูจับได้ซะงั้น
Oh.
เธอก็เลยต้องออกไปจากห้องเรียน คุณไม่สามารถประกวดนางงามได้โดยที่ไม่มีรูปถ่าย แซนด้าก็ได้จ้างช่างภาพที่เก่งที่สุดในเมืองนี้
Oh.
ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ
Hmm.
เธอสามารถทำได้ทุกๆอย่างโดยใช้เงินพ่อกับแม่
Yeah.
แสดงอารมณ์มากกว่านี้ ฉันต้องการความชัดเจน แน่ใจนะว่าช่างภาพคนเนี้ยปกติดีๆ
Oh.
เธอจริงจังเกินกว่าเหตุสุดๆ <laughs> แบบนี้ไม่ไหวเลย
Oh.
น่าเบื่อมาก เปลี่ยนภาพลักษณ์กันดีกว่า เวลาที่ศิลปินกำลังใช้ความคิดสร้างสรรค์ควรปล่อยให้เธอทำงาน
Hmm.
แต่การถ่ายภาพนั้นชักจะเลยเถิดเกินไปใหญ่แล้ว แซนด้าไม่คาดคิดมาก่อนว่าการถ่ายรูปมันจะต้องเคร่งเครียดขนาดนี้เชียวหรือพอกันที ฉันหมดความอดทนแล้ว โอ้ยพวกนางแบบนี้พิลึกกึกกือจริงๆ
Hmm.
ไหนไหนขอดูรูปภาพหน่อยสิท่าทางแซนด้าคงจะไม่ปลื้มกับรูปภาพพวกนี้แน่ๆ ส่วนแมรี่ก็มีแผนการที่จะถ่ายรูปเหมือนกัน สิ่งที่ต้องใช้มีแค่โทรศัพท์กับไอเดียที่น่าสนใจเท่านั้น
Uh-huh.
โชคดีที่เพื่อนของเธอนั้นมีสมาร์ทโฟนที่มีกล้องเจ๋งๆ
Hmm.
เริ่มกันได้หรือยังเนี่ยฮะ ปรากฏว่าการถ่ายรูปในบ้านสนุกกว่าเยอะ
Mm.
คุณสามารถสร้างเอฟเฟกต์พิเศษแม้กระทั่งตอนที่อยู่ในห้อง
Yeah, all right.
ก็อย่างเช่นมีสายลมพัดผ่าน หรือว่าทุ่งดอกไม้ก็ได้ แซลลี่มีไอเดียอยู่ในหัวเยอะแยะมากมาย โอเค ไหนมาดูรูปภาพกันเลยดีกว่า
Uh-huh.
ว้าว ฉันจะต้องไปแล้วล่ะ เธอดูเองก็แล้วกัน
Mm-hmm.
ว้าว ถึงแม้ว่าแซลลี่จะพยายามอย่างมาก
Hmm.
แต่รูปนั้นก็ห่างไกลจากคำว่าสวย มันเมอเบอร์ แล้วก็ดูตลกตลก แมรี่ไม่มีรูปภาพเลย ว้าว แต่มันก็สนุกดีนะ
No.
ฉันจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าฉันจะใส่ชุดไหนไปประกวดดีแซนด้านั้นมีเสื้อผ้าอยู่เยอะแยะมากมายแต่เธอมีอะไรจะใส่หรือเปล่าเล่าชุดนี้ก็เฉมจังชุดนี้ก็ของซีซั่นที่แล้วลายจุดควรจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย นี่ก็ธรรมดาเกิน ชุดนี้ก็สีเข้มเกิน ส่วนนี้ก็อ่อนเกินไปถ้าจะต้องทำข้อสอบเกี่ยวกับแฟชั่นนะแซนด้าคงต้องทำคนเดียวไม่ได้แน่ๆ โชคดีที่เธอมีพ่อบ้านคอยดูแลอดัมเอาเสื้อผ้าพวกนี้ออกไปที ร้านขายเสื้อผ้ามือสองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแมรี่มาอยู่ที่นี่แล้วเธอกำลังมองหาชุดที่น่าสนใจสำหรับใส่ในงานประกวดว้าวฉันนี่โชคดีจังเลย
Whoa! Wow!
ลายจุดน่ารักจังเธอไม่ได้หยิบจับอะไรที่สวยงามแบบนี้มาเนิ่นนานแล้วเดี๋ยวนะแล้วเงินล่ะเธอไม่มีเงินในกระเป๋าเลยอ่ะเรามาแลกของกันดีมะนี่เป็นการแลกที่ยุติธรรมดีนะชุดนั่นกับหวีอันนี้อดัมก็ได้ตกลงทันที
Hmm.
Yeah.
ถึงยังไงซะเจ้านายของเขาก็ไม่ได้ต้องการชุดนี้อยู่ดีนี่การตกลงแลกเปลี่ยนเป็นไปด้วยดีทั้งสองฝ่าย
Yes.
happy ดีนะ แซนด้าต้องการที่จะเปล่งประกายในการประกวดความงามเธอจึงใช้ช่างแต่งหน้าระดับมืออาชีพแต่งหน้าให้กับเธอฉันมีไอเดียเยอะแยะมากมายเลยล่ะเติมสีตรงนี้แล้วก็ปกปิดตรงนั้นการแต่งหน้าแบบธรรมชาตินั้นเหมาะที่สุดสำหรับหญิงสาวโอ้อะไรกันเนี่ยฉันต้องการประกายแล้วก็ความแวววาวมากกว่านี้ว้าวฉันจะลองดูนะคะ
Mm. Ah. What?
ช่างแต่งหน้าทำหน้าที่อย่างสุดฝีมือแซนด้าสวยเป๊ะปังมากๆแต่ว่าเธอนั้นก็ไม่ชอบใจไม่ยังไม่พอคุณจะต้องทำให้ปากของฉันอวบอิ่มมากกว่านี้และดวงตาจะต้องสว่างสดใสขึ้นช่างแต่งหน้าก็ได้เริ่มวิตกกังวลแล้วสิเธอจะแต่งหน้าด้วยเงื่อนไขเหล่านี้ไม่ได้หรอกแต่การได้เงินเพิ่มเป็นพิเศษจะทำให้ทุกๆคนอารมณ์ดีขึ้นช่างแต่งหน้าจะทำตามความต้องการของลูกค้าที่ร่ำรวยเอาล่ะนะคะช่างแต่งหน้าเริ่มสร้างสรรค์ผลงานชิ้นโบแดงของเธอแล้วเชิญพบกับสไตลิสต์ใหม่ได้เลยคุณคิดยังไงเหรอคะ
Oh.
นี่มันอะไรกันเนี่ย แมรี่ได้แต่ฝันว่าจะมีช่างแต่งหน้าและช่างทำผมส่วนตัวเธอจะต้องทำทุกๆอย่างด้วยตัวเองเริ่มจากผมก่อนละกันนี่มันอะไรกันเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวเลยดูไม่ได้เลยสักนิด
Hmm?
เธอไม่มีเครื่องหนีบผมด้วยซ้ำ แต่ทำไมจะต้องมีด้วยล่ะในเมื่อใช้เตารีดแทนก็ได้นี่
Uh-huh.
<laughs> ถ้ามันจะใช้ได้ผลมันก็คงได้ผลแหละ
Uh-huh.
ก็มีเวลาไม่มากนักนี่เริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าแมรี่ก็ได้ใช้หัวบีดแทนที่จะเป็นลิปสติกมันราคาถูกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเธอก็ใช้ฐานกระพูการวาดรูปในการแต่งหน้าส่วนที่เหลือ มันดีพอๆกับเครื่องสำอางที่ซื้อมาจากร้านค้าเลยล่ะแต่ว่าฐานก้อนนี้เป็นของฟรี
Yeah.
เธอแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ มีชุดใหม่แล้วก็ต้องมีกระเป๋าที่เข้าคู่กันด้วยไม่อย่างนั้นจะมีชุดใหม่ไปทำไมกันล่ะฉันจะเลือกใบไหนดีนะเอ๊ะไม่ใบนี้มันไม่เข้ากับชุดเลย
No.
แต่ว่าใบนี้สวยดีนะแต่ฉันจะต้องเปลี่ยนชุดนะสิแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วชุดนี้ล่ะฮะไม่ไหวสีจืดเกินไปหาต่อไปดีกว่าสีทองกำลังมาแรงแซงทางโค้งฉันจะลองสะพายใบนี้ดู
No. Hmm. No. Yeah.
ชุดนี้มันดูเหมือนกับว่ามันทำมาเข้าคู่กับกระเป๋าใบนี้เลย
Uh-huh.
ทุกๆอย่างแวววาววิบวับเป็นประกาย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการเลยล่ะแซนด้ามุ่งมั่นอย่างยิ่งที่จะชนะ แมรี่ก็เกือบพร้อมสำหรับการประกวดแล้วเช่นกัน เธอสวมชุดเดรสชุดใหม่ แล้วรองเท้าล่ะ เธอจะใส่รองเท้าผ้าใบขึ้นเวทีไม่ได้หรอกนะ แต่แมรี่ไม่มีทางเลือกอื่นมากนักนี่ เธอมีแค่รองเท้าคู่เดียวอยู่ในตู้เสื้อผ้า ซึ่งสีมันก็ไม่เข้ากับชุดเอาซะเลย แถมยังดูเก่าๆมากๆอีกต่างหาก คิดสิแมรี่ คิดคิดทุกๆปัญหาย่อมมีทางออกสิ อ่ะใช่แล้วล่ะ มันมีทางออก รองเท้าสีอ่อนๆสามารถกลายเป็นสีแดงได้ไม่ยากมากนะ ก็แค่ใช้สีพ่นเท่านั้น เธอทำสำเร็จ ลุยเลยดีกว่า ฉันจะต้องเป็นราชินีแห่งความงามแน่นอน ขั้นแรกของการประกวดเลยก็คือ การแสดงความสามารถพิเศษ ครูสอนร้องเพลงของแซนด้านั้นคือนักร้องตัวจริงเสียงจริง แต่มันก็ไม่ได้ผล เสียงร้องของแซนด้านั้นฟังเหมือนแมวใกล้ตายซะมากกว่า ใครก็ได้ช่วยปิดไมโครโฟนดิ แต่ตอนนี้ผู้ช่วยของแซนด้าจะแก้ไขสถานการณ์ ผู้คนจะต้องชื่นชมเธอแน่ๆ
Oh.
เวลาที่มีเงินเพิ่มเป็นปึกๆอยู่ในกระเป๋า แม้แต่เสียงร้องของแซนด้าก็ไม่ได้ฟังดูแย่ขนาดนั้น เย้ ใช่ๆ เธอคือไอดอลของเรา แต่เราน่าจะเอาที่อุดหูมาด้วยนะ ส่วนแมรี่จะทำให้ผู้ชมประทับใจด้วยมายากล นี่เป็นงานอดิเรกลับๆของเธอเชียวละ ดูเหมือนว่าผู้ชมจะชอบใจมากๆเลยนะนั่น การร้องเพลงมันธรรมดาเกินไป และผู้ช่วยของฉันก็คือ
Hmm.
คุณค่ะ เยี่ยมมากเลย ฉันได้ร่วมการแสดงมายากล
Yes.
ฉันจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ รับรองคุณไม่ผิดหวังแล้วค่ะ ตั้งใจดูให้ดีๆนะคะ
Uh-huh.
แบงค์กลายเป็น
Oh, wow.
เหรียญ
Hmm.
ผู้ชมชอบไอเดียนี้สุดๆ ทุกๆคนก็ได้ยืนขึ้นปรบมือให้แมรี่ แต่ผู้ช่วยบนเวทีไม่ happy ไอ้นี่นักมายากลแล้วเงินของฉันล่ะ นี่ไงคะ อันนี้เงินของคุณค่ะ
No!
ที่นี่ก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เราจะมานับคะแนนจากการประกวดแล้วนะแซนด้าซึ่งฉลาดและแสนเก่งคือผู้ชนะ โห เหลือเชื่อเลยอะ ฉันไม่คาดคิดเลยจริงๆค่ะ และเรายังมีผู้ชนะอีกคน แมรี่ผู้น่ารักและมีเสน่ห์นั่นเอง โห มันเหนือความคาดหมายมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนฉันนะคะ แซนด้าได้รับสายสะพายผ้าไหมแสนสวย
Whoa!
ซึ่งเป็นการบ่งบอกฐานะที่ร่ำรวยของเธอได้เป็นอย่างดี ส่วนแมรี่นั้นก็ได้รับรางวัลจากคณะกรรมการเช่นกัน ซึ่งก็คือสายสะพายกระดาษที่เหมาะสมกับตัวเธอ สองสาวจะต้องยืนเบียดกันบนโพเดียมซะแล้วล่ะ ทุกๆคนคือผู้ชนะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของเราหรือเปล่า คุณคิดว่าใครสมควรที่จะชนะการประกวดมากกว่ากันหรอ แซนดาผู้ร่ำรวย หรือว่าแมรี่ผู้ยากจนกันละจ๊ะ บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทูมทูม SELECT ยังไงล่ะ